สวัสดีมิตรรักคอบอลทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมเช่นเดิมจ๊อชฟันธงนะครับและสำหรับวันในค่ำคืนวันพฤหัสนี้ก็พอมีเตะกันบ้างนะนะครับ วันนี้ก็จะมีคิวของศึกลาลีกาสเปนนะครับซึ่งลาลีกาสเปนนะชั่วโมงนี้ก็พยายามอัดโปรแกรมเพื่อที่จะเร่งปิดลีกให้ครบตามกำหนดนะครับซึ่งลาลีกาวันนี้ก็จะมีเอลเช่เจอกับเซบีย่าเรอัล เบติสเจอกับเกตาเฟ่เอสปันญ่อลเจอกับแอตฯ มาดริดนะครับสามทีมนี้ก็ถือว่าบางทีมก็ยังมีคงลุ้นที่จะไปเล่นฟุตบอลยุโรปหรือว่ากำลังขับเคี่ยวแย่งพื้นที่ฟุตบอลยุโรปกันอยู่นะนะครับมีบางทีมที่ยังคงต้องลุ้นหนีตกชั้นกันอยู่นะครับหนึ่งคู่วันนี้ครับก็จะเป็นบอลถ้วยของอิตาลีในนัดชิงชนะเลิศก็จะเป็นโคปป้า อิตาเลียนะครับจะเป็นคู่ระหว่างงูใหญ่อินเตอร์ มิลานวันนี้จะเจอกับง่วงมหาการฟิออเรนติน่าวันนี้ครับใครจะได้แชมป์ของศึกบอลถ้วยแดนมักกะโรนีนะนะครับก็รอติดตามกันได้เลยนะนะครับและอีกหนึ่งคู่นัดตกค้างของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับก็จะเป็นไบรตันเจอกับแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงบอลท้ายฤดูกาลนะนะครับทีมที่ได้แชมป์ทีมที่ตกชั้นไปแล้วหรือว่าทีมที่อยู่อันดับในที่ที่ต้องการเนี่ยก็เรียกได้ว่าต้องเช็คกันดีๆนะเนื่องจากชั่วโมงนี้นะครับก็จะมี ทีมที่ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เรามักจะปล่อยจอยนะนะครับก็อย่างเมื่อคืนนะบาร์ซ่าก็ปล่อยจอยไปเรียบร้อยบาร์ซ่าครับแพ้กับบายาโดลิดไปที่สกอร์สามประตูหนึ่งซึ่งสถิติก่อนหน้านั้นเนี่ยบายาโดลิดไม่เคยเอาชนะบาร์เซโลนาได้เลยนะนะครับก็เรียกได้ว่าเกมเมื่อคืนเป็นอีกหนึ่งเกมที่ทีมที่ได้แชมป์ลาลีกาอย่างบาร์เซโลนาก็ปล่อยจอยให้เห็นไปแล้วนะนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้ผมจะไปตัวไหนก็รอติดตามกันได้เลยนะครับและผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับเมื่อวานมีบอลเต็งอยู่หนึ่งตัวนะครับเมื่อวานเนี่ยผมเลือกวางสกอร์สูงไปที่คู่ของเซลตาบิโก้กับคิโรนานะครับในช่วงท้ายครึ่งแรกก็ได้มาหนึ่งเม็ดนะกับช่วงต้นครึ่งหลังเนี่ยคู่นี้ก็ได้มาอีกหนึ่งเม็ดเหลือเวลาการแข่งขันอีกสามสิบนาทีเนี่ยสกอร์อยู่ที่ หนึ่งหนึ่ง นะก็คาดว่าน่าจะเข้าเป้าน่าจะเข้าล็อกแต่กลับกลายว่าจบเก้าสิบนาทีผลสกอร์จบไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้ผมเลือกวางสกอร์สูงไปที่สองลูกควบคู่นี้ก็เสียไปครึ่งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะไปเน้นตัวไหนไปเอาตัวไหนมาแก้มือนะก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ และคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกลาลีกาสเปนก็จะเป็นคู่ระหว่างเอลเช่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซบีย่านะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามนูเอโบมิรันดิยาจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเอลเช่อยู่อันดับที่ยี่สิบอ่าอยู่บนของตารางณตอนนี้นะครับเอลเช่แข่งไปแล้วสามสิบห้านัดชนะสี่เสมอแปดแพ้ไปยี่สิบสามเกมยิงได้ยี่สิบเจ็ดเสียไปหกสิบห้าประตูมีอยู่ยี่สิบคะแนนส่วนฝั่งเซบีย่ารั้งอันดับที่เก้าแข่งไปแล้วสามสิบห้านัดชนะสิบสามเสมอเก้าแพ้ไปสิบสามเกมยิงได้สี่สิบสี่เสียไปสี่สิบเก้าประตูมีอยู่สี่สิบแปดคะแนนครับสถิติ Head to Head นะครับผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเอลเช่ครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอกันหนึ่งนัดแล้วก็เป็นเซบีย่าเก็บชัยชนะไปได้สามนัดโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เซบีย่าเปิดบ้านเอาชนะเอลเช่ไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเอลเช่เก็บชัยชนะไปได้สองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่เอลเช่เสมอกับเกตาเฟ่ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งผลประกอบการของเอลเช่ในรอบห้าเกมเอลเช่พาทำเงินไปที่สี่เกมลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ แปดสิบ เปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งเซบีย่าฟอร์มห้านัดหลังสุดเซบีย่าชนะไปสองแล้วก็เสมอไปสามเกมโดยที่ในรอบห้าเกมหลังสุดนี้เซบีย่าไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่เซบีย่าเปิดบ้านเสมอกับเรอัล เบติสไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ผลประกอบการของเซบีย่าในรอบห้าเกมเซบีย่าพาทำเงินไปที่สามเกมยกไปหนึ่งเกมพาลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างเซบีย่าต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับราคาหน้าตอนนี้ราคายังอยู่ที่เซบีย่าต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปลองฝั่งเอลเช่ราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์เจ็ด ถ้าเราไปต่อฝั่งเซบีย่านะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหก นะครับซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองถึงสถานการณ์ณตอนนี้นะทั้งสองทีมก็ถือว่าสถานการณ์คลี่คลายไปหมดละเอลเช่นะครับที่อยู่อันดับยี่สิบเนี่ยที่บอกว่าคลี่คลายก็คือว่าเอลเช่ตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับฉะนั้นครับเกมที่เหลือของเอลเช่ก็เตะเพื่อให้ครบตามโปรแกรมเตะเพื่อสปิริตเพื่อแฟนบอลเพียงเท่านั้นเองนะนะครับส่วนฝั่งเซบีย่าก็เช่นเดียวกันนะบรรลุเป้าหมายที่ไปชิงยูโรปาลีกไปแล้วเซบีย่าอยู่อันดับที่เก้าเนี่ยก็ถือว่าผลงานในลีกก็ไม่ค่อยจะดีนะแต่ว่าเซบีย่าก็ไม่ต้องลุ้นอะไรเลยนะนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปเล่นลุ้นฟุตบอลยุโรปหรือว่าลุ้นตกชั้นเนี่ยถือว่าเซบีย่าก็รอดนะเนื่องจากช่วงกลางๆฤดูกาลเซบีย่าอยู่อันดับท้ายๆของลีกเลยนะนะครับแต่ถ้าเรามาดูถึง line up ของทั้งสองทีมนะครับเอลเช่เจ้าบ้านวันนี้คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับแนวรับก็จะมีการลองแกรกจากคุมบัญชาการในเกมรับ มิดฟิลด์คู่กลางวันนี้คาดว่าจะเป็นเคราดกัมบัวจะเล่นคู่กับกอนโดนัลนะครับโดยที่คู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นแรนดี้เอนเกตาจะเล่นหน้าคู่กับลูคัสโบเย่นะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับเซบีย่าวันนี้คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีอ่าเนมันยากูเดลจะคุมบัญชาการในเกมรับ มิดฟิลด์คู่กลางวันนี้คาดว่าจะเป็นอีวานคาริติชจะเล่นคู่กับเปเป้เกส่วนสามในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นอาเรนโดโกเมสโอลิเวอร์ตอเลสแล้วก็อิลิกลาเมล่าโดยที่หน้าเป้าก็จะวางลาฟาเอลเมียจะลงหน้าตาข่ายแนวนี้ซึ่งจากภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านเอลเช่กับเซบีย่าวันนี้ก็ถือว่าไม่ใช่ผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มนะอย่างที่บอกครับทั้งสองทีมน่าจะมาเล่นกันแบบ entertain แฟนบอลละนะครับบวกกับฟอร์มการเล่นนะปัจจุบันที่ผ่านมานะต้องบอกว่าเอลเช่ก่อนหน้านี้ผลงานย่ำแย่จริงๆนะแต่ว่าพอตกชั้นไปแล้วเอลเช่กับผลงานดีเฉยเลยนะครับซึ่งดูว่าก่อนหน้าที่จะตกชั้นเป็นอย่างทางการนะเอลเช่แพ้รวดไปถึงหกนัดเลยนะนะครับก็ถือว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ไม่ดีเลยแต่กลับกลายว่าพอเอลเช่ตกชั้นเนี่ยกลับกลายว่ามีเกมชนะกับเกมเสมอขึ้นมาบ้างแล้วนะนะครับส่วนฝั่งเซบีย่าช่วงหลังก็ถือว่าผลงานในลีกก็ทรงๆนะนะครับเซบีย่าจะไปเน้นในยูโรปาลีกซะส่วนใหญ่ด้วยซึ่งถ้าเราไปดูผลงานของเซบีย่าก่อนหน้านี้ถือว่าผลงานดีเยี่ยมเป็นอย่างมากเลยนะซึ่งเซบีย่าเองก็เก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องด้วยนะนะครับแต่ว่าช่วงหลังอย่างที่บอกครับเซบีย่าไปเน้นในยูโรปาลีกเนี่ยทำให้มีหลุดแพ้หรือว่าหลุดเสมอไปบ้างแต่จากภาพรวมของทั้งสองทีมในคู่นี้นะผมอ่านว่าวันนี้ด้วยศักยภาพของทีมนะครับที่ ฝั่งเซบีย่าดูดีกว่าเอลเช่เจ้าบ้านเนื่องจากเอลเช่เนี่ยถึงแม้ว่าฟอร์มจะดีนะแต่เซบีย่าเองก็ฟอร์มดีไม่แพ้กันนะครับบวกกับทั้งสองทีมในวันนี้มาเล่นแบบสบายๆไม่ต้องกดดันอะไรมากนะครับผมอ่านว่าวันนี้น่าจะไปเข้าทางเซบีย่ามากกว่าเนื่องจากเกมรุกของเซบีย่าก็ยังคงหวังผลได้อย่างที่บอกนะครับเซบีย่ามีเกมชิงยูโรป้ารออยู่แต่ผมมองว่ายังเหลืออีกตั้งสองนัดกว่าจะนัดชิงนะโอเคแหละที่เซบีย่าอาจจะมีชุดผสมตัวสำรองลงมาบ้างนะครับแต่ผมมองว่า กุนซือของทีมเนี่ยน่าจะส่งผู้เล่นตัวจริงลงมาด้วยเนื่องจากจะเป็นการเคาะสนิมกับเรียกความฟิตหรือว่ารักษาความฟิตให้ได้ดังเดิมฉะนั้นครับด้วยโมเมนตัมตรงนี้ผมอ่านว่าเซบีย่านะครับก็จะยังมีดีพอจะบุกมาเก็บสามแต้มในเกมวันนี้ได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเซบีย่าจะบุกมาเฉือนชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สองนะครับไปกันที่ศึกบอลถ้วยของอิตาลีนะจะเป็นศึกโคปาอิตาเลียนนัดชิงชนะเลิศนะครับซึ่งคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างงูใหญ่อินเตอร์มิลานจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่านะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกณกรุงโรมนะครับจะเตะกันในเวลาตีสองตรงเรามาดูผลงานในอดีตของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับอินเตอร์มิลานครับอยู่อันดับที่สามของศึกกันโชเซเรียอานะแข่งไปแล้วสามสิบหกนัดมีอยู่หกสิบหกคะแนนส่วนฝั่งฟิออเรนติน่าอยู่อันดับที่เก้านะครับแข่งไปแล้วสามสิบหกนัดมีอยู่ห้าสิบคะแนนครับสถิติ head to head ครับผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับอินเตอร์ครับเก็บชัยชนะไปได้สามนัดเสมอกันหนึ่งนัดแล้วก็เป็นฟิออเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมที่อินเตอร์เปิดบ้านแพ้กับฟิออไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับอินเตอร์ครับเก็บชัยชนะไปได้สี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับโดยที่เกมล่าสุดเป็นเกมที่อินเตอร์แพ้ให้กับนาโปลีไปด้วยสกอร์สามประตูหนึ่งผลประกอบการของอินเตอร์ในรอบเกมอินเตอร์พาทำเงินไปที่สี่เกมพาลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งฟิออเรนติน่าฟอร์มห้านัดหลังสุดฟิออชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่ฟิออนะครับเสมอกับโตริโนไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งผลประกอบการของฟิออเรนติน่าในรอบเกมฟิออพาทำเงินไปที่สองเกมยกไปหนึ่งเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและความพร้อมของเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนะครับเริ่มจากฝั่งอินเตอร์มิลานภายใต้การคุมทีมของซิโมเน่อินซากิซึ่งวันนี้กับขุมกำลังชุดใหญ่นะฮะที่มีอาการบาดเจ็บก็จะมีมิลานสกินเนียกับเฮลิกมิกิริยานะครับซึ่งมีบาดเจ็บอยู่เพียงแค่สองรายนะนอกนั้นนะครับก็ขุมกำลังตัวหลักก็อยู่กันครบเลยนะนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าอินเตอร์จะมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นซาเมียฮันดาโนวิชแนวรับสามคนก็จะมีมาเตโอดาเมียนฟรานเชสโกอาชาบีแล้วก็อเลสซานโดบาสโตนีนะครับส่วนตรงกลางห้าคนนะครับริมเส้นฝั่งขวาก็จะเป็นเดนเซลดุมฟี่ส่วนฝั่งซ้ายก็จะใช้เฟเดริโกดีมาโกนะครับตรงกลางสามคนก็จะมีฮาคานซันทาโนกูมาเซโรโบสวิตแล้วก็นิโคโลบาเรล่านะครับคู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นเอดินเชโกจะเล่นหน้าคู่กับเลาตาโลมาติเนสนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าภายใต้การคุมทีมของวินเซนโซอิตาเลีโน สภาพความพร้อมในวันนี้เจ้าบ้านจะขาดผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างซันวาโตเรซิริกูเพียงแค่รายเดียวนะนะครับนอกนั้นขุมกำลังตัวหลักของฟิออก็อยู่กันครบเลย โดยที่วันนี้ครับคาดว่าจะใช้เปียโตเตลัสซาโนจะยืนเฝ้าเสาในวันนี้แนวรับสี่คนครับฝั่งขวาก็จะเป็นโดโดฝั่งซ้ายจะใช้คริสเตียนบิลากี้นะครับโดยที่คู่เสนาวันนี้ก็จะเป็นอีกอจะเล่นคู่กับนิโคลามิลินโควิชนะครับตรงกลางสามคนวันนี้คาดว่าจะเป็นจาโคโมโบเวนาทูล่าโซฟิยานอัมราบัตแล้วก็โรนัลโดมันดาโกรานะครับโดยที่สามลูกวันนี้ก็จะเป็นโชนาตองอีโกเน่ลูก้าโยวิชแล้วก็นิโคลัสกอนซาเลสนะครับซึ่งเลยราคาคนนี้ก็เปิดมาที่อินเตอร์มิลานต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับราคาหน้าตอนนี้นะครับราคาอินเตอร์ยังต่อที่ครึ่งลูกถ้าเราไปต่อฝั่งอินเตอร์ราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์หนึ่ง ถ้าเราไปลองฝั่งฟิออราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสอง นะครับซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองถึงภาพรวมนะฟอร์มการเล่นทั้งสองทีมถือว่าแตกต่างกันอย่างสุดขั้วอินเตอร์มิลานนะครับช่วงหลังถือว่าฟอร์มดูดีแล้วก็ฟอร์มจัดเป็นอย่างมากเลยนะนะครับอินเตอร์ชุดนี้ก็ได้เข้าชิงทั้งรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ชิงรายการนี้นะครับโคปาอิตาเลียและฟอร์มการเล่นของอินเตอร์ก็ค่อนข้างจะมีความสม่ำเสมอเป็นอย่างมากจะมีเกมที่แล้วที่ไปแพ้ให้กับนาโปลีไป สามหนึ่ง ซึ่งเกมที่แล้วนะก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าอินเตอร์มิลานพักผู้เล่นตัวหลักไปหลายคนเลยเรียกได้ว่าเกมที่แล้วเนี่ยผู้เล่นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัวสำรองเกือบซะส่วนใหญ่เลยนะนะครับส่วนฝั่งฟิออฤดูกาลนี้ก็ถือว่ามาค่อนข้างจะดีเลยนะฟิออภายใต้การคุมทีมของวินเซนโซอิตาเลียโนก็ถือว่าเข้าชิงทั้งสองบอลถ้วยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการนี้นะเป็นรายการโคปาอิตาเลียนะกับอีกหนึ่งรายการที่ฟิออริน่าเข้าชิงก็จะเป็นรายการยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก ก็ถือว่าเป็นทั้งสองทีมที่เข้าชิงบอลถ้วยใบเล็กของรายการฟุตบอลยุโรปได้ทั้งสองทีมเลยนะซึ่งฟิออนะถ้าเทียบกับฟอร์มอินเตอร์ฟิออก็ฟอร์มยังไม่นิ่งสักเท่าไหร่นะนะครับจากรอบสิบเกมเลยนะนะครับฟิออเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะได้เพียงแค่สามเกมแล้วก็มีแพ้ไปถึงสี่เกมหลุดเสมอไปสามเกมเทียบกันแล้วเนี่ยดูฝั่งอินเตอร์นะครับอินเตอร์เนี่ยหนักไปทางชนะเลยนะในรอบสิบเกมอินเตอร์เก็บชัยชนะได้ถึงแปดเกมโดยที่เป็นแปดเกมที่ชนะติดต่อกันแปดเกมรวดด้วยนะครับแต่จาก line up และภาพรวมของทั้งสองทีมอีกครั้งนึงนะด้วยฟอร์มการเล่นของอินเตอร์ที่นิ่งกว่าบวกกับเกมรุกของอินเตอร์ณชั่วโมงนี้ถือว่ากำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มไม่ว่าจะเป็นลาตาโรมาร์ติเนสเอดินเชโกหรือแม้กระทั่งโรเมโลลูกากู super sub ในเกมวันนี้แนวรุกของอินเตอร์อยู่ในช่วง top form ทั้งหมดเลยนะครับเทียบกับฟิออเนี่ยก็เกมรุกยังไม่ค่อยไหลลื่นสักเท่าไหร่แต่ถึงกระนั้นครับบอลถ้วยเกมนัดเดียวนัดชิงชนะเลิศอะไรก็เกิดขึ้นได้นะแต่ถ้าผมจะเลือกทำกำไรจากคู่นี้นะครับส่วนตัวผมขอมองไปที่อินเตอร์มิลานด้วยขุมกำลังชุดนี้ที่กำลังมั่นอกมั่นใจกันเป็นอย่างมากแล้วก็เรียกได้ว่าอินเตอร์ชุดนี้ถ้าไม่นับนาโปลีนะอินเตอร์ชุดนี้ก็ถือว่าแทบจะแข็งที่สุดละในกัลโช่เซเรียอาในฤดูกาลนี้ซึ่งจากราคาครึ่งลูกที่อินเตอร์ต่อมานะคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่อินเตอร์มิลานนะครับผมมองว่าด้วยเกมรุกของอินเตอร์ที่มีความหลากหลายมากกว่าแล้วก็เฉียบคมมากกว่าอินเตอร์มิลานจะคว้าแชมป์ในรายการนี้ได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่อินเตอร์มิลานจะเฉือนชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สามนะครับศึกพรีเมียร์ลีกหนึ่งคู่ก็จะเป็นคู่ของนกนางนวลไบรตันจะไปบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอเม็กซ์สเตเดียมจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับไบรตันรั้งอันดับที่หกแข่งไปแล้วสามสิบหกนัดชนะสิบแปดเสมอเจ็ดแพ้ไปสิบเอ็ดเกมยิงได้เจ็ดสิบเสียไปห้าสิบประตูมีอยู่หกสิบเอ็ดคะแนนส่วนฝั่งซิตี้นะครับรั้งอันดับที่หนึ่งเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยแข่งไปแล้วสามสิบหกนัดชนะยี่สิบแปดเสมอสี่แพ้ไปสี่เกมยิงได้เก้าสิบสามเสียไปสามสิบเอ็ดประตูมีอยู่แปดสิบแปดคะแนนครับสถิติ head to head นะครับผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับไบรตันครับเก็บชัยชนะไปได้นัดแล้วก็เป็นซิตี้เก็บชัยชนะไปได้สี่นัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเป็นซิตี้เปิดบ้านเอาชนะไบรตันไปได้ด้วยสกอร์สามประตูหนึ่งฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับไบรตันเก็บชัยชนะไปได้สามแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่ไบรตันนะครับเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ด้วยสกอร์สามประตูหนึ่งผลประกอบการของไบรตันในรอบห้าเกมไบรตันพาทำเงินไปที่สามเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งซิตี้ฟอร์มห้านัดหลังสุดซิตี้ชนะไปสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยที่ในรอบห้าเกมหลังสุดนี้นะครับซิตี้ไม่เคยแพ้ให้ใครเลยเกมล่าสุดเป็นเกมที่ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ผลประกอบการของซิตี้ในรอบเกมซิตี้พาทำเงินไปที่สองเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านไบรตันภายใต้การคุมทีมของโรเบโตเดแชบี้นะครับไบรตันยังคงประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะนะก็จะประกอบไปด้วยเทริกแลมตี้ซอลลี่มาร์ตโรเบิร์ตซานเชสเชลมี่ซาเมนโตจาคอบโมเดอร์อดัมเวบสเตอร์แล้วก็อดัมลาลาน่านะครับซึ่งวันนี้ครับคาดว่าโรเบโตเดชบี้จะวางระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นเจสันสติลแนวรับสี่คนนะครับฝั่งขวาคาดว่าจะเป็นปัตกาโกสฝั่งซ้ายก็จะเป็นเปอร์วิสเอสปูติยานะครับโดยที่คู่เสนาวันนี้ก็จะเป็นเลวิสโควิลจะเล่นคู่กับลูอิสดังนะครับ มิดฟิลด์คู่กลางวันนี้คาดว่าจะเป็นบิลลี่กิลมอร์จะเล่นกลางคู่กับโมเสสไคไซโดสามแนวรุกวันนี้ยังคงจะเป็นคูริวเอนซิโซอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์แล้วก็คารุมิโตมะหน้าเป้าก็จะวางศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างอีวานเฟอร์กูสันจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ส่วนฝั่งซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ปกัวร์ดิโอล่านะครับซิตี้วันนี้ก็จะมีตัวบาดเจ็บอยู่เพียงแค่เดียวก็จะเป็นนาธานอาเก้นะครับซึ่งวันนี้ครับซิตี้ก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ สาม สอง สี่ หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นเอเดอร์ซอนโมราเอสแนวรับสามคนก็จะมีคายวอลเกอร์ลูเบนเดอาสแล้วก็อเมริกลาป็อกนะครับมิดฟิลด์ตัวรับวันนี้คาดว่าจะใช้คาวินฟิลิปจะเล่นคู่กับจอห์นสโตนตรงกลางสี่คนนะครับวันนี้คาดว่าจะเป็นแจ็คกรีกับเบรนโดซิวาเนี่ยจะขึ้นทางริมเส้นโดยที่คู่มิดฟิลด์กลางวันนี้ก็จะเป็นอีคายกูดูกันจะเล่นคู่กับคูเรนอันวาเลสนาเปาก็จะวางเออร์ลิงฮาแลนด์จะลงลาดตะข่ายในวันนี้ซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างซิตี้ต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับบางสำนักก็เป็นซิตี้ต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกราคาณตอนนี้ราคายังอยู่ที่ซิตี้ต่อที่ครึ่งลูกนะครับถ้าเราไปลองฝั่งไบรตันราคาน้ำจะได้ที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเราไปต่อฝั่งซิตี้ราคาน้ำจะได้อยู่ที่ หนึ่ง จุดเก้าสาม นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองถึงสถานการณ์ณตอนนี้ทั้งสองทีมก็บรรลุเป้าตามที่ตัวเองต้องการแล้วนะนะครับเจ้าบ้านไบรตันก็บรรลุเป้าก็ตรงที่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปค่อนข้างจะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วส่วนซิตี้ก็บรรลุเป้าก็ตรงที่ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับฉะนั้นวันนี้เกมฉะนั้นวันนี้แรงจูงใจของทั้งสองทีมผมมองว่าน่าจะลดทอนมากกว่าเดิมมากกว่าเกมก่อนก่อนหน้านี้นะครับบวกกับฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาซิตี้กับไบรตันก็ยังถือว่าเป็นสองทีมที่ฟอร์มดีทั้งคู่แต่ว่าซิตี้ฟอร์มนิ่งกว่าแล้วก็ฟอร์มดูดีกว่าเท่านั้นเองนะครับไบรตันยังมีเกมหลุดแพ้ไปบ้างนะแต่ว่าซิตี้ไม่มีเลยนะนะครับซึ่งถ้าเทียบกันในของ line-up ของทั้งสองทีมนะครับไบรตันก็จัดผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มเลยนะเนื่องจากเกมเนี้ยไบรตันเป็นเกมสุดท้ายในฤดูกาลนี้ที่จะได้เล่นในบ้านตัวเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเกมส่งท้ายเป็นเกมที่ไบรตันนะครับจะเล่นเกมนี้เพื่อขอบคุณแฟนบอลนะนะครับส่วนฝั่งซิตี้ก็แน่นอนนะครับซิตี้ยังมีคิวบอลถ้วยที่ได้เข้าชิงทั้งสองถ้วยนะจะเป็นรายการ เอฟ เอ ครับกับรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับซึ่งในช่วงสุดสัปดาห์นี้จะเป็นคิวของพรีเมียร์ลีกก่อนนะนะครับฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเป๊ปก็คงจะใช้ผู้เล่นชุดใหญ่ผสมผู้เล่นตัวสำรองเนื่องจากบอลถ้วยเนี่ยเหลือต่ำๆอีกประมาณสิบวันนะผมอ่านว่าเป๊ปน่าจะส่งผู้เล่นตัวจริงผสมตัวสำรองเนี่ยเพราะว่าเป๊ปเนี่ยต้องการรักษาความฟิตรักษาฟอร์มการเล่นบรรดาผู้เล่นตัวหลักไว้นะครับก็แน่นอนครับเกมนี้เราจะได้เห็นผู้เล่นตัวหลักหรือว่าตัวจริงเนี่ยได้สลับลงมาเล่นกันแบบครบทุกคนเลยนะซึ่งรูปเกมที่คาดการณ์วันนี้ผมอ่านว่าน่าจะเป็นไบรตันเนี่ยนะครับเปิดเกมลุกบุกใส่ซิตี้เลยแต่ซิตี้ก็ยังคงเล่นแนวทางเดิมนะนะครับแต่ย้ำนะครับว่าแต่ผู้เล่นที่เป็นตัวหลักหลายๆคนไม่ว่าเป็นอีคายกูดูกันแจ็คกิลลิตเบร์โดซิลวาเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยผมมองว่าจังหวะปะทะที่ก่อนหน้านี้ครับถ้าเป็นเกมปกตินะผู้เล่นเหล่านี้การเข้าปะทะถือว่าเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับแต่เกมนี้ผมอ่านว่าบรรดาผู้เล่นตัวหลักหลายๆคนเนี่ยน่าจะลดการปะทะลงไปเนื่องจากเป๊ปน่าจะเน้นจะย้ำนะครับเพราะว่าต้องการให้ผู้เล่นตัวหลักเนี่ยหลีกเลี่ยงการปะทะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาบาดเจ็บได้นะครับฉะนั้นครับจากภาพรวมของทั้งสองทีมนะนะครับเกมนี้จากซิตี้ต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมมองว่าอยู่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างไบรตันน่าจะสวยกว่านะนะครับเนื่องจากเกมนี้ไบรตันเล่นในบ้านเป็นเกมสุดท้ายในฤดูกาลนี้นะครับผมอ่านว่าเพื่อแฟนบอลครับวันนี้ไบรตันจัดเต็มแน่นอนคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ไบรตันจะยันเสมอได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สี่นะครับไปกันที่ลาลีก้าสเปนนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเรอัล เบติสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเกตาเฟ่นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเบเนโตบิยามารินจะเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเบติสอยู่อันดับที่หกแข่งไปแล้วสามสิบห้านัดชนะสิบหก เสมอแปดแพ้ไปสิบเอ็ดเกมยิงได้สี่สิบสามเสียไปสามสิบแปดประตูมีอยู่ห้าสิบหกคะแนนส่วนฝั่งเกตาเฟ่อยู่อันดับที่สิบแปดแข่งไปแล้วสามสิบห้านัดชนะแปดเสมอสิบเอ็ดแพ้ไปสิบหกเกมยิงได้สามามสิบสี่ เสียไป สี่สิบสี่ ประตูมีอยู่ สามสิบห้า คะแนนครับสถิติ head to head นะครับผลงานที่เคยเจอกัน ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเบติสครับเก็บชัยชนะไปได้ สาม นัดเสมอกัน หนึ่ง แล้วก็เป็นฝั่งเกตาเฟ่เก็บชัยชนะไปได้ หนึ่ง นัด โดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับเป็นเกตาเฟ่เปิดบ้านแพ้กับเบติสไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเบติสเก็บชัยชนะไปได้ สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่เบติสนะครับเสมอกับเซบีย่าไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ผลประกอบการของเบติสในรอบเกมเบติสพาทำเงินไปที่ สี่ เกมลบไป หนึ่ง เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนฝั่งเกตาเฟ่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดเกตาเฟ่ชนะไป หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สาม เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่เกตาเฟ่นะครับเสมอกับเอลเช่ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งผลประกอบการของเกตาเฟ่ในรอบเกมเกตาเฟ่พาทำเงินไปที่ สอง เกมพาลบไป สาม เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง rate ราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างเบติสต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับราคาน้ำตอนนี้ราคายังอยู่ที่เบติสต่อที่ครึ่งลูกถ้าเราไปต่อฝั่งเบติสราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์เจ็ด ถ้าเราไปลองฝั่งเกตาเฟ่นะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหก นะครับ ก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองถึงสถานการณ์ณตอนนี้นะครับเรอัลเบติสเนี่ยก็ถือว่าอยู่อันดับที่หกอันดับก็ค่อนข้างจะสบายใจได้เปราะหนึ่งนะนะครับเนื่องจากทีมที่ตามอย่างอาร์เลติกบิลเบาเนี่ยตามอยู่ถึงหกคะแนนนะฉะนั้นครับดูทรงแล้วฤดูกาลนี้เบติสน่าจะจบไม่ต่ำกว่าอันดับที่หกส่วนฝั่งเกตาเฟ่ยังคงที่จะต้องดิ้นรนหนีตกชั้นกันต่อไปนะเกตาเฟ่มีอยู่สามสิบห้าคะแนนจากการแข่งขันสามสิบห้านัดอยู่อันดับที่สิบแปดก็ถือว่าเกตาเฟ่มีความสุ่มเสี่ยงเป็นอย่างมากที่จะตกชั้นในฤดูกาลนี้แต่ยังเหลือการแข่งขันอีกสามนัดถ้าสามนัดที่เหลือเกตาเฟ่เก็บได้เก้าคะแนนเต็มเกตาเฟ่ก็อาจจะมีลุ้นลอดตกชั้นนะนะครับซึ่งจาก line up ของทั้งสองทีมในวันนี้นะนะครับเบติสคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีลุยส์ฟิลิเป้จะคุมบัญชาการในเกมรับ มิดฟิลด์คู่กลางวันนี้คาดว่าจะเป็นวิลเลียมคาร์วินโยจะเล่นคู่กับกุยโดโรดริเกสโดยที่สามในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นลุยส์เอลิเก้เซเกียวกานาเลสแล้วก็อาโยเซ่เปเรสนะครับโดยที่หน้าเป้าก็จะวางโบคาอิเกเซียสจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนครับเกตาเฟ่วันนี้คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับแนวรับก็จะมีเซฟานมิโตรวิชจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้คาดว่าจะเป็นเมาโรอัมราเบรี่จะเล่นคู่กับเนมันยามักซิโมวิชนะครับโดยที่คู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นกวาเรสอาเรนาจะเล่นหน้าคู่กับอูเนสอูไนนะครับและถ้าเรามาดูถึงฟอร์มการเล่นที่ผ่านมานะครับเบติสก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ฟอร์มยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ถ้าเทียบกับในบรรดา Big Six ของฝั่งลาลีกาสเปนนะนะครับฤดูกาลนี้เบติสก็ผลงานลุ่มๆดอนๆนะนะครับถ้าวัดผลจากสิบเกมเนี่ยเบติสเก็บชัยชนะได้เพียงแค่สี่เกมนะแล้วก็มีแพ้ไปถึงสี่เกมนะนะครับภาพรวมของเบติสในเรื่องความสม่ำเสมอก็ยังดูไม่ค่อยดีนะนะครับแต่ว่าเป็นสามเกมหลังสุดที่เบติสไม่แพ้ใครนะแล้วก็เป็นสามเกมหลังสุดที่เบติสพาทำเงินมาทั้งสามเกมรวดเลยนะครับส่วนฝั่งเกตาเฟ่ก็ต้องยอมรับด้วยว่าเกตาเฟ่ฟอร์มไม่ค่อยจะสู้ดีเลยนะครับรอบห้าเกมเนี่ยเกตาเฟ่เก็บชัยชนะได้เพียงแค่เกมเดียว ถ้าวัดผลถึง สิบ เกม เกตาเฟ่เก็บชัยชนะได้ สอง เกมนะครับ แต่ณตอนนี้นะครับเกตาเฟ่จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องการแต้มเพื่อการอยู่รอดฉะนั้นครับความมุ่งมั่นและแรงจูงใจในเกมวันนี้ฝั่งเกตาเฟ่มาเต็มเปี่ยม อย่างที่บอกนะครับทีมรุ่นหนีตกชั้นมักจะมีแรงฮึดอยู่เสมอ คู่นี้จากราคาที่เปิดมาเป็นเบติสต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับคู่นี้ส่วนตัวผมมองว่าเกตาเฟ่จะมาใส่แหลกจะมาเล่นแบบเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและคาดว่าวันนี้เกตาเฟ่อย่างน้อยๆจะแบ่งหนึ่งแต้มออกไปได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เกตาเฟ่จะมายันเสมอได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ห้านะครับปิดท้ายกันที่ศึกลาลีก้าสเปนคู่นี้นะก็จะเป็นคู่ระหว่างเจ้านกแก้วเอสปันญ่อลจะไปบ้านต้อนรับการมาเยือนของตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนาม อาร์ ซี ดี อี Stadium จะเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเอสปันญ่อลอยู่อันดับที่สิบเก้าอยู่รองบ๊วยของตารางนะครับแข่งไปแล้วสามสิบห้านัดชนะแปดเสมอสิบแพ้ไปสิบเจ็ดเกมยิงได้สิบสี่เสียไปหกสิบเอ็ดประตูมีอยู่สามสิบสี่คะแนนส่วนฝั่งแอตมาดริดอยู่อันดับที่สองแข่งไปแล้วสามสิบห้านัดชนะยี่สิบสองเสมอหกแพ้ไปเจ็ดเกมยิงได้หกสิบสามเสียไปยี่สิบเจ็ดประตูมีอยู่เจ็ดสิบสองคะแนนครับสถิติ Head to Head นะครับผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับในรอบห้าเกมที่เจอกันเนี่ยฝั่งเอสปันญ่อลไม่เคยเอาชนะแอตมาดริดได้เลยนะครับเสมอไปสองแล้วก็เป็นฝั่งแอตมาดริดชนะได้สามเกมนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเป็นแอตมาดริดเปิดบ้านเสมอกับเอสปันญ่อลไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเอสปันญ่อลครับเก็บชัยชนะไปได้สองแล้วก็แพ้ไปสามเกมนะครับโดยที่เกมล่าสุดเป็นเกมที่เอสปันญ่อลบุกไปเอาชนะไลโยเบยกาโนมาได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งผลประกอบการของเอสปันญ่อลในรอบเกมเอสปันญ่อลพาทำเงินไปที่สองเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งแอตมาดริดฟอร์มห้านัดหลังสุดแอตมาดริดชนะไปสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่แอตมาดริดเปิดบ้านเอาชนะโอซาซูน่าไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ผลประกอบการของแอตมาดริดในรอบห้าเกมแอตมาดริดพาทำเงินไปที่สี่เกมพาลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับก็เป็นแอตมาดริดต่ออยู่ที่ราคาปปบางสำนักก็เป็นแอตมาดริดต่อที่ราคาครึ่งลูกบางสำนักก็เป็นแอตมาดริดต่อไปที่ราคาครึ่งกับลูกนะครับราคาก็ค่อนข้างจะสวิงอยู่นะแต่ว่าราคาณตอนนี้นะครับราคามาอยู่ที่ฝั่งแอตมาดริดต่ออยู่ที่คาปปถ้าเราไปลองฝั่งเอสปันญ่อลราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหก ถ้าเราไปต่อฝั่งแอตมาดริดราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์เจ็ด นะนะครับก็ถ้ามองถึงคุณภาพทีมศักยภาพทีมแล้วก็ชื่อชั้นเนี่ยราคามาอยู่ที่แอตมาดริดต่ออยู่เพียงแค่ปปแล้วก็ราคาน้ำมาทางฝั่งเอสปันญ่อลเจ้าบ้านด้วยนะนะครับคู่นี้ก็น่าสนใจนะเนื่องจากราคาก็ค่อนข้างจะแปลกซึ่งถ้าเรามามองถึง line up ของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านเอสปันญ่อลคาดว่าน่าจะมาในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีเซจี้เกาเมสจากคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางในวันนี้นะครับคาดว่าจะใช้เซอร์จี้ดาเดอร์จะเล่นคู่กับเดนิสซัวเรสโดยหน้าเป้าก็จะวางโคเซดูจะลงล่าตาข่ายแนวนี้ส่วนฝั่งแอตมาดริดคาดว่าน่าจะมาในระบบ ส ม ห้า สอง นะครับแนวรับวันนี้เนี่ยคาดว่าจะใช้อักเซลวิกเซลจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนวันนี้คาดว่าจะเป็นโรดริโกเดปอลโกเก้แล้วก็ยานิสกาลัตโกนะครับโดยที่คู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นอันวูโรโมโรตาจะเล่นหน้าคู่กับอองตวนกิสมันนะครับซึ่งคู่นี้ครับอย่างที่ทราบนะสถานการณ์ของทั้งสองทีมแตกต่างกันจริงๆนะเอสปันญ่อลณชั่วโมงนี้ถือว่ายังคงที่จะต้องดิ้นรนหนีตกชั้นกันต่อไปแล้วก็เอสปันญ่อลมีความสุ่มเสี่ยงเป็นอย่างมากที่จะตกชั้นด้วยส่วนทางกับฝั่งแอตมาดริดนะครับอย่างที่บอกแอตมาดริดณชั่วโมงนี้ก็ถือว่ายังคงที่จะไล่บี้กับคู่แข่งร่วมเมืองอย่างเรอัลมาดริดที่หวังที่จะจบอันดับที่สองให้ได้นะนะครับซึ่งณตอนนี้เป็นแอตมาดริดมีความได้เปรียบมากกว่าแต่ว่าเป็นแอตมาดริดมีคะแนนมากกว่าเรอัลมาดริดอยู่เพียงแค่หนึ่งคะแนนเพียงเท่านั้นซึ่งคู่นี้ครับถ้าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำพ่ายแพ้เนี่ยแล้วก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะนะครับจะได้อันดับสองไปแทนนะนะครับแต่อย่างที่บอกครับบอลหนีตกชั้นอย่างเอสปันญ่อลณชั่วโมงนี้ก็มักจะมีแรงฮึดอยู่เสมอนะนะครับแต่คู่นี้นะครับอย่างที่บอกนะครับราคาไหลแปลกๆนะแรกเริ่มเดิมทีนะเป็นแอตมาดริดต่อที่ราคาครึ่งลูกจะเห็นได้ชัดว่าหลายๆสำนักนะครับราคาครึ่งลูกเนี่ยราคาน้ำเทไปทางฝั่งแอตมาดริดด้วยซึ่งตอนนี้ราคาไหลลงมานะไหลลงมาเป็นแอตมาดริดต่อที่ราคาปปแต่ว่าราคาน้ำกลับกลายว่าไหลมาทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างเอสปันญ่อลด้วยซ้ำผมมองว่าราคาไหลทั้งแฮนดิแคปแล้วก็ราคาน้ำไหลแปลกๆนะนะครับซึ่งถ้าเป็นสถานการณ์ปกตินะผมมองว่าแอตมาดริดเนี่ยน่าจะต่อเอสปันญ่อลอยู่ที่ราคาครึ่งลูกหรือว่าครึ่งครบลูกด้วยซ้ำแต่อย่างที่บอกครับสถานการณ์หนีตกชั้นของเอสปันญ่อลตอนนี้มันบังคับให้เอสปันญ่อลจำเป็นที่จะต้องเก็บสามแต้มในเกมนี้ได้บวกกับเกมที่แล้วนะครับเอสปันญ่อลก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะเป็นการเอาชนะราโยเบกาโนที่มักจะเล่นในบ้านมีฟอร์มที่แข็งแกร่งเนี่ยเป็นเอสปันญ่อลเอาชนะไป สองหนึ่ง ฉะนั้นคู่นี้ผมยังมองว่าด้วยแรงจูงใจและความมุ่งมั่นในเกมนี้ของเอสปันญ่อลที่หวังที่จะอยู่รอดปลอดภัยในลาลีก้าสเปนให้ได้คู่นี้ผมมองว่าเอสปันญ่อลน่าจะมาสู้แบบยิบตาและคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างเอสปันญ่อลอย่างน้อยๆจะแบ่งหนึ่งแต้มออกไปได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับห้าคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ครับทั้งห้าคู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างวันนี้ครับมีทีมใหญ่ๆเจอกับทีมหนีตกชั้นนะเพื่อนๆคิดว่าทีมใหญ่ๆทีมไหนจะปล่อยจอยหรือเปล่าหรือว่าทีมเล็กๆนะฮะจะพลิกล็อกสามารถเอาชนะทีมใหญ่ได้ไหมก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับเอลเช่กับเซบีย่าคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเซบีย่าต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เซบีย่าคู่ที่สองครับอินเตอร์มิลานกับฟิออเรนติน่าคู่นี้เรทเปิดมาเป็นอินเตอร์ต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่อินเตอร์คู่ที่สามครับไบรตันกับแมนซิตี้คู่นี้เรทเปิดมาเป็นแมนซิตี้ต่อที่ราคาครึ่งครบลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ไบรตันคู่ที่สี่ครับเรอัล เบติสกับเกตาเฟ่คู่นี้เรทเปิดมาเป็นเบติสต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เกตาเฟ่และคู่ที่ห้าเอสปันญ่อลกับแอตมาดริดคู่นี้เรทเปิดมาเป็นแอตมาดริดต่ออยู่ที่กาปอคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เอสปันญ่อล กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดหน้าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะดูบอลหลังบ้านนะครับก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่าน ถ้าหากว่าชอบก็จัดไป ถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจ๊อดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ใน อี พี หน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ